สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ s o c t a c Podcast ที่พร้อมพาคุณสำรวจเรื่องราวที่สำคัญในหน้าประวัติศาสตร์ไทย และในวันนี้เราจะมาพูดถึงวันกองทัพไทย ซึ่งตรงกับวันที่ 18 มกราคมของทุกปี เป็นวันสำคัญที่คนไทยมีความภาคภูมิใจในความกล้าหาญและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย วันกองทัพไทยถูกกำหนดขึ้นเพื่อรำลึกถึงเหตุการณ์สำคัญในประวัติศาสตร์ นั่นก็คือการยุทธหัตถีของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชกับพระมหาอุปราชาแห่งพม่า เหตุการณ์ในครั้งนั้นเกิดขึ้นเมื่อวันจันทร์แรม2ค่ำเดือนยี่ปีมะโรง พุทธศักราช 2135 จากการคำนวณในปัจจุบันจะตรงกับวันที่ 18 มกราคมของทุกปีการยุทธหัตถีเป็นเหตุการณ์ที่แสดงถึงพระปรีชาสามารถของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช และถือเป็นหนึ่งในชัยชนะสำคัญที่ช่วยปกป้องกรุงศรีอยุธยาจากการรุกรานของพม่า ย้อนกลับไปในปีพุทธศักราช 2135 พระมหาอุปราชาแห่งพม่าได้นำกองทัพจำนวนมหาศาลมุ่งหมายจะตีกรุงศรีอยุธยาแต่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงนำทัพไทย 100,000 คนไปตั้งค่ายณตำบลหนองสาหร่ายอำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีในการสู้รบครั้งนี้สมเด็จพระนเรศวรมหาราชและสมเด็จพระเอกาทศรสทรงนำทัพด้วยพระคชสารแต่ด้วยสถานการณ์ที่ทำให้ทั้งสองพระองค์ต้องตกอยู่ท่ามกลางวงล้อมของกองทัพพม่าสมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงเห็นโอกาสในการแสดงพระปรีชาสามารถทรงท้าทายพระมหาอุปราชาให้ทำการยุทธหัตถีการชนช้างในครั้งนี้สิ้นสุดลงด้วยชัยชนะของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชพระองค์ทรงใช้พระแสงของ้าวฟันพระมหาอุปราชาจนสิ้นพระชนบนคอช้างชัยชนะครั้งนี้ไม่เพียงแต่ช่วยรักษาเอกราชของไทยแต่ยังเป็นการแสดงถึงความกล้าหาญและไหวพริบของผู้นำทัพไทยในยามศึกวันกองทัพไทยไม่ได้ถูกกำหนดให้ตรงกับวันที่ 18 มกราคมตั้งแต่เริ่มแรกแต่เดิมทีกระทรวงกลาโหมเคยกำหนดวันที่ 8 เมษายนเป็นวันกองทัพไทยต่อมาได้มีการเปลี่ยนแปลงเป็นวันที่ 25 มกราคมแต่หลังจากมีการตรวจสอบข้อมูลทางประวัติศาสตร์ในภายหลังพบว่าการยุทธหัตถีในครั้งนั้นมีความเป็นไปได้ว่าจะตรงกับวันที่ 18 มกราคม และในปีพุทธศักราช 2549 คณะรัฐมนตรีจึงได้มีการเปลี่ยนแปลงกำหนดวันกองทัพไทยเป็นวันที่ 18 มกราคมของทุกปี เพื่อให้สอดคล้องกับเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์ และถือเป็นวันที่เราทุกคนรำลึกถึงความกล้าหาญของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชวันกองทัพไทยในปัจจุบันไม่ได้เป็นเพียงวันรำลึกถึงเหตุการณ์ยุทธหัตถีแต่ยังถือเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะให้เกียรติและระลึกถึงทหารไทยทุกนายที่เสียสละเพื่อปกป้องประเทศชาติตลอดจนถึงประวัติศาสตร์ชาติไทยที่ผ่านมานอกจากนี้ในวันที่ 18 มกราคมของทุกปียังถือเป็นวันสมเด็จพระนเรศวรมหาราชหรือวันยุทธหัตถีเพื่อเฉลิมพระเกียรติและแสดงความกตัญญูต่อพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของวันกองทัพไทยที่สะท้อนถึงเกียรติประวัติและความเสียสละของบรรพบุรุษของเราขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าอย่าลืมแบ่งปันเรื่องราวดีๆนี้ให้คนรอบตัวได้รับรู้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ